กับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมทักทายกันตอนเช้านะครับก็ ลงสายไปหน่อยวันนี้ สำหรับลาว HD เมื่อวานเจาะผ่านนะครับ มาที่ แปดห้า นะ HD แปดห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับเบิ้ล เบิ้ลบนนะครับก็เข้าตัวนี้ตัวเจาะนะครับผ่าน ตรงๆล่างนะครับส่วนลาวสตาร์เมื่อวานหลุดอีกแล้วนะครับ เออสองวันติดนะครับลาวสตาร์ ฮานอยล่ะ ฮานอยเมื่อวานอืม ฮานอยเมื่อวานรู้สึกว่าจะเข้าแค่เด่นนะครับเออเป็น ในในรอบหลายวันนะครับ นะที่ตัวเจาะผมไม่มานะครับผมวานผมให้เก้ากับศูนย์ เฉพาะกิจเมื่อวานสองหกกับสามสี่เข้าตัวเด่นนะครับตัวนี้มาอยู่ สองหกกับสามสี่ แล้วก็พัฒนานะครับ สองสี่กับหนึ่งศูนย์นะครับตัวเด่นผมหลุดนะครับ สองสี่กับหนึ่งศูนย์เข้าศูนย์นะครับเมื่อวานหนึ่งศูนย์มาดีมากเลย เออมาต่ำแบบนี้ผมก็จบนะครับ พิเศษออก อะไรสามหนึ่งกับหนึ่งแปดนะครับเข้าเด่นนะครับ สามหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดเนี่ยมาหนึ่งมีศูนย์นี่ผมจบเลยนะ <laughs> ปกติออกอะไรห้าสามกับแปดเจ็ด มีแปดเจ็ดไหม นี่เก้าเจ็ดไม่มา มีแปดเจ็ดนะครับตัวเด่นมาดีนะครับเมื่อวาน เจาะให้ แล้วก็ วี ไอ พี หนึ่งศูนย์กับเจ็ดสองก็เข้าเด่นอีกแล้วนะครับเมื่อวานหนึ่งศูนย์มาสองรอบนะครับ สามหนึ่งศูนย์เออ มีศูนย์นะครับแต่ มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าอะไรสูงๆเข้ามาศูนย์ต่ำนะครับเมื่อวาน ตัวเจาะผมไม่มาเลยนะเมื่อวาน <laughs> มึนมากเลยแล้วก็ พัฒนาแปดศูนย์ก็เข้าศูนย์อีกแล้วนะครับ คือศูนย์มันมาดีเมื่อวานแต่ตัวจับผมยังแปดศูนย์ผมไม่ได้จับให้นะ ไม่ถึงนะก็ถึงแค่ศูนย์เจ็ดแล้วไปข้ามศูนย์เก้าเลยก็มาศูนย์แปดตัวที่ข้ามนะ แล้วก็เก้าหนึ่งอ่ะ เก้ามาพัฒนานะครับ เด่นเก้ามาเหมือนกัน ไม่เก้าสี่นะครับออกก็สี่เก้าหนึ่ง เนี่ยมันมาพัฒนาในผมเด่นบนล่างเลยนะเด่นเมื่อวานเดินดีมากนะครับเด่นหลุดแค่กาชาติรอบเดียวนอกนั้นก็เด่นมาหมด แต่ตัวเจาะผม เมื่อวานต้องขออภัยตัวเจาะเออมาต่ำๆแบบนี้ผมตายเลย แล้วก็ข้ามศูนย์แปดนะ วันนี้ขอแก้มือกันใหม่นะครับ ลาว HD วันนี้เด่นอะไร HD วันนี้จะเด่นไปที่ ห้าหก นะครับ ตัวเจาะ ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ดนะครับ อันนี้ของ HD นะครับ ชุดเด่นก็จะมี ห้าสี่ ห้าหก นะครับ หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง อ่า ตามนี้นะครับ ส่วนลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ขอ วันนี้ลาวสตาร์ ผมขออนุญาตลงสูตรใหม่นะครับ เพราะสูตรเก่ารู้สึกว่าหลุดไปสองงวด เดี๋ยวถ้ากลับมาเดินนะ สูตรเก่าค่อยตามนะ วันนี้ลองดูสูตรนี้ที่ ลอง ลองเปลี่ยนสูตรจับคู่นะครับนะ ก็น่าจะ work นะครับ วันนี้ประเดิม แปดเก้า นะครับ ก็จะมี <coughs> แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ อ่ะ ตัวเด่น หนึ่ง แปด สี่ นะครับ เม็ดเดียว นี่ หนึ่ง แปด สี่ สามตัวนะครับ อ่า ชุดเด่น แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ผมชอบอยู่ประมาณนี้ เออ วันนี้ลุ้นลุ้นลาวสตาร์นะครับ ส่วนฮานอยขอแก้มือตัวเจาะฮะ ฮานอยนะครับ วันนี้ผมวางเด่นไปที่ เออ แปลกๆมาก ปกติผมไม่วางศูนย์หนึ่งนะครับ <laughs> เลขต่ำๆ แต่วันนี้สูตรมันได้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยวางศูนย์หนึ่งนะ ศูนย์หนึ่ง เออ มีศูนย์อะไรบ้างมาดูตัวเจาะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะครับ สามตัว หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งนะครับเจาะ สามตัวไปสองชุดนี้นะหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่งนะครับผม ชุดเด่นนะชุดเด่น ชุดเด่นก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ เออหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ ศูนย์ ห้านะครับนะวันนี้ศูนย์กับหนึ่งลุ้นกันนะครับ อ่ะมาดูเด่นรอบนะครับ เฉพาะกิจกาชาด พิเศษ อ่ะ เฉพาะกิจนะครับเด่นอะไรเฉพาะกิจวันนี้นะ เขาเด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับศูนย์มีนะครับ ศูนย์ลุ้นอะไรศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดได้ครับ เออศูนย์มีนะครับเห็นไหม กาชาดล่ะกาชาดเด่นที่หกเจ็ด หกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งได้ครับนี่ เห็นนะ กาชาด พิเศษเด่นที่ สี่ห้า ลุ้นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งอ่าสี่หนึ่งไม่มีนะครับศูนย์สี่ได้นะครับ ปกติเด่นที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรบ้างศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์หกหนึ่งหกได้ครับ ส่วน วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นที่ สี่ห้านะครับนี่ก็ลุ้นตัวนี้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้านะครับ พัฒนาล่ะ พัฒนามีศูนย์หนึ่งนะวันนี้ผมถึงเลือกศูนย์หนึ่งเพราะศูนย์ มีทั้งปกมีทั้งพัดแล้วก็มีทั้งกิจนะครับเพราะแล้วก็ดูการจับคู่น่าจะมีเข้ากับ สี่ห้าหกเจ็ดได้นะครับวันนี้นะก็เลือกศูนย์หนึ่งนะครับผม พัดนี่มาศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ รู้สึกว่าจะสี่ห้าวันแล้วนะโดยเฉพาะรอบพัดเนี่ย ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยมาดีนะครับพัดนี่ชอบมีศูนย์กับหนึ่งนะเออวันนี้ สี่หนึ่งไม่ได้จับนะแต่ก็ ขอให้เป็นศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วกัน ศูนย์แปดเนี่ยสองสามวันติดกันนะศูนย์แปดเนี่ยรุ่นเราพัดศูนย์แปดเลยนะ ศูนย์แปดไม่ก็อาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่งอะไร <laughs> เออศูนย์แปด ศูนย์แปดพัดมาดีวันนี้ก็ มองศูนย์แปดไปอีกเผื่อเขาจะมาอีก <laughs> รอบสุดท้าย <laughs> เออ สามสี่วันไม่ทำอะไรเลยศูนย์แปดนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเล่นศูนย์กับหนึ่งนะ เด่นรอบให้อะไรบ้าง <coughs> อ่ะ ก็จะมีศูนย์ มีนี่ มีปกติศูนย์หนึ่งนะครับ เออก็น่าจะมานะครับ นอกนั้นก็ วี ไอ พี ลุ้นได้นะครับกาชาตินะอย่างเช่น ศูนย์ หกกับเจ็ดมารอบไหนกาก็ได้นะครับหรือจะรอบนี้ก็ได้นะ นี่ปกปกติก็ได้นะครับผม อ่ะสามตัวก็สองชุดนี้นะครับขอให้มานะ ผมมองมันอยู่ประมาณนี้แหละ โอเคโชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ตาม สามแนวทางนี้นะครับผมสวัสดีครับ